ติของธรรมทั้งหมด เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด มีศูนย์กลาง แต่ละหน่วยดึงดูดบ่อเกิด ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของตัวเอง เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม แต่ละธรรมเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ธรรมที่มีความละเอียด ของเครื่องจักรพลังงาน ที่ละเอียดเพิ่มมากขึ้น จากจำนวนปริมาณ ที่มีมาก ทำให้แกนกลาง ของธรรมนั้นๆที่รวมกันอยู่ มีความละเอียดมากกว่าธรรม ที่รวมกันไม่มาก การเปลี่ยนธรรมอื่น ให้เป็นธรรมของตน ซึ่งมีความละเอียดของธรรมมากกว่า เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ เป็นปกติ การรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างความละเอียดณตำแหน่งแกนกลางของการรวมกันของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียดของเครื่องจักรพลังงานมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยรวบรวมความละเอียด จากการรักษารวบรวม ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละส่วน ที่สร้างความละเอียด เปลี่ยนธรรม ทั้งหมด เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันมากขึ้น เกิดความละเอียด แกนกลางของการรวมกัน ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในแต่ละที่ มีความละเอียดมากขึ้น รวมศูนย์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น เปลี่ยนธรรมทั้งหมด เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ของเราพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนวสิกาจารย์ ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทน รักษารวบรวมธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด หยุด เป็นตัวสำเร็จค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนธรรมทั้งหมดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์ มากขึ้น ใหม่ๆเป็นปกติได้ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่รับรู้เห็นอย่างชัดเจนในการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนักพัฒนาปรับปรุง หยุดเป็นตัวสำเร็จค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด เพิ่มมากขึ้น การรุกของธรรม กิเลส จึงเป็นโอกาส ของการสร้างความละเอียด ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการรักษารวบรวม ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพที่แท้จริง ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ปกติ รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แต่ละส่วน ของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อาหารร่าเริงในธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงความเป็นตัวของตัวเอง อยู่ในความไม่ประมาทปลอดภัย จากกิเลส ที่อยู่ในตำแหน่งหยาบ บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รักษารวบรวม ตัวเองอยู่ในตำแหน่งละเอียด ตำแหน่งของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ของพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา พ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุม บังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดผังสำเร็จเวลาบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แทนผังสำเร็จเวลา ของกิเลส เปลี่ยนธรรมทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหญ่ เป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบ่อเกิด ใหญ่ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญพวกเราทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรากันต่อจ้ะ